ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม 100,000 กว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในคอนเทนต์นะครับ รีวิวนักเตะตัวใหม่ครับ วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสนะครับ แต่เช้าเลยนะ week 4กิจกัปตันนะ ตัวเข้าใหม่ครับ มีตัวเดียวเลยที่เฝ้ารอนะครับ มาปุ๊บก็รีบแลกเลยครับผมเขาก็คือ Son Heung Min ครับผม ไม่ต้องคิดเยอะครับ แลกทันทีครับ มาดูค่าพลังก่อนนะครับ เท้า 55 เหมือนเดิม พลังงาน4ดาวครึ่ง ท่า skill 4ดาวเหมือนเดิมครับ คุณสมบัติก็เหมือนเดิม มียิงไกล มีปั่นโค้งนะ ได้ skill ลุงนะครับผม ฝีเท้า 139 นะ การยิง 127 การส่งบอล 109 เนาะ อันนี้ก็โอเคเหมือนเดิม เลี้ยงบอล 132 เลยครับ สภาพร่างกาย 94 ก็ไม่ได้แย่ครับ มาดูไส้ในครับ น่าพอใจมากๆครับ ฝีเท้าดูโอ้โห 138 นะครับ การเล่นความเร็ว 138 ความเร็วการวิ่ง 140 การทำประตู 137 ครับ การยิงไกล 136 นะ ดีมากๆครับผมสาย manager ด้วยนะ ก็จะแบบชอบมากๆเลยครับ การยิงไกลแบบนี้นะ สูงจะจัดครับ ค่าพลังนี้ เลี้ยงบอลก็ทำได้ดีครับ ปฏิกิริยาถึง 140 เลยนะ ความว่องไวแล้วก็ 131 เลยนะครับ ส่วนสภาพร่างกายนะ การกระโดด 96 นะครับ ส่วนการหม่งเนี่ย 93 นะ ก็ถือว่ากลางๆนะ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ สูง 183 หนัก 78 เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะหนักตูดเหมือนเดิมไหมนะครับ เพราะ Son Heung Min ตัวเก่าๆเนี่ย เวลาเลี้ยงบอลมันก็จะไม่ได้พุ่งเท่าโยฮันครับ ไม่ได้พุ่งเท่ายูเซบิโออย่างเงี้ยครับ มันก็จะรู้สึกออกตัวช้าๆนะ เดี๋ยวตัวนี้เรามาดูกันว่าหนักตูดอยู่ไหมนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ แลกมาเลย ไป เกาหลีใต้ผมไม่ต้องตกใจครับ Son Heung Min มัน <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเวลาไป up rank แล้วก็ตีบวกแป๊บนึงนะครับ เทนเต็มๆไปเลยนะ ครับ ตีบวกครับ โดยส่วนตัวจะไม่เส้นทางลูกผู้ชายอะไรครับ ก็จะตี เกือบ 100% ไปเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหัวใจวายครับ แก่แล้วครับ โอเค ได้เม็ดส้มแล้วครับ โอเค เรามาดูค่าพลังนะครับ เม็ดส้ม 10 30 กันครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ขอ up skill แป๊บหนึ่งนะครับ กองหน้าหรือว่าปีกนะ ไม่ต้องคิดเยอะครับ ไป up สายฟ้าได้เลยครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลไปเลยครับผม เอาละ โอ้โห ฝีเท้า193ครับ การยิง164นะ โอ้โห ดีไหมครับ ดีมากๆเลยตัวนี้ นี่ครับ ทีมผมประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมลงทุนซื้อการินชานะ เอามายืนเป็นปีกขวาด้วยครับ ให้ดูค่าพลังการินชาด้วยนะครับ เม็ดส้ม 10 30 เหมือนกันนะ จะเห็นได้ว่า Son Heung Min จะเก่งกว่าเยอะเลยครับผม Head to Head กันนะครับผม ดูซิว่าจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับ Head to Head Son Heung Min มากันครับ เริ่มเกม จิโนล่าครับได้บอล เปิดไปติดเขาครับการินชาแย่งได้ครับ ส่งไปให้ Son Heung Min ยิง โอ้ยังติดครับ ชิโนล่าได้บอลยิงเข้าไปก่อนครับ โอ้ออกนำไปก่อนจากชิโนล่าครับผม ตัดมาที่เราได้บอลครับ Son Heung Min จ่ายขึ้นมาที่การินชา การินชาตอกส้น Son Heung Min โอ้ยเลี้ยงไม่ดีครับ โอ้โห ยิงไม่ดีเองครับลูกนี้ น่าเสียดายครับ ครับเดอะบอยได้บอล กุลิตครับ Son Heung Min อยู่ไหน เอาละครับ Son Heung Min ได้บอล ปั่นครับ โอ้ยังติดครับผม ตัดมาอีกทีเป็นกุลิตยิงนะครับ โอ้ Son Heung Min ยังไม่มีส่วนร่วมเท่าไหร่ครับ Son Heung Min ครับ ได้ยิงสักทีครับผม โอ้โห จากที่เล่น Head to Head มานะครับ ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเร็วเหมือนค่าพลังมันเท่าไหร่นะครับผม แต่ลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ มันยิงได้ทั้งซ้ายขวาอยู่แล้วเนาะ นะครับ Elastico เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ มันก็เลยแค่หมุนตัวไปยิงเฉยๆนะครับ ยังรู้สึกถึงความหนักตูดของมันอยู่นะครับ ตัวนี้ son แทงให้เพื่อนครับ ชิโนล่าหลุดไปแล้ว ตบกลับมาที่ son ครับ son ยังไงปั่นนะครับ อย่างนี้ อันนี้มันเข้าอยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งแบบนี้เนาะ ก็เกมนี้ son ยิงไป2ลูกนะครับ ก็ทีนี้ก็ค่อนข้างปั้น son นะครับแมตช์นี้จ่ายกลับมายิงอย่างนี้มันเข้าอยู่แล้วโอ้ ก็โดยรวม head to head ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ กับตัวที่แลกมากับจิ๊กซอว์แค่ 1,250 เองนะ ผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับ ยิงได้2เท้าคมๆไปเลย ยิ่งถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆครับ น่าจะเห็นลูกดื้อของ son นะครับ มีอยู่แล้วด้วยนะตัวนี้ AI ในการหาช่องหาตำแหน่งวิ่งทำทางนี้ก็ทำได้ดีครับผม son ยิง2ลูกเลย เดี๋ยวต่อไปไปดูกันในโหมด Manager บ้างนะครับ มาดูกันในโหมด Manager นะครับ เจอทีม OVR สูสีเลยครับผม อันนี้ทีมเราครับ มี son มีชิโนล่า มีการินชา ทีมเขาครับ มียูเซบิโอ มีเบล มีแฮมซิกนะครับ มีซีดานด้วย ตัวเทพๆ Manager ทั้งนั้นเลย เราชุดขาวนะครับ ได้เคลียร์ก่อน เดอะบอยได้บอลครับ จ่ายออกข้างไปที่การินชา การินชาได้บอลเลี้ยงม้วนกลับมา จ่ายขึ้นหน้าไปที่เดอะบอยครับ เดอะบอยจ่ายเข้ากลางมาที่ son son ยังไง โยนไปให้ชิโนล่า โอ้โห กระโดดยิงอย่างสวยเลยครับลูกนี้ เดี๋ยวมาดูภาพช้ากัน ลูกนี้ son ได้แอสซิสต์นะครับผม ดูครับ ลูกนี้สวยงามมากๆ เราขึ้นนำ 1-0 ครับ เขาได้ตั้งเกมบ้างครับ แกเรตเบลของเขานะครับ โอ้เวียร่าครับอ๋อนี่ต่อให้ครับ ตอกส้นออกไปเลย แคปดิวิล่าครับ โยนมาให้ชิโนล่า เรายังได้บอลอยู่ครับ son จ่ายให้ชิโนล่า โอ้โห ลูกนี้เข้าไหมครับเนี่ย ยังไง โอ้โห ยังไงยังเข้าอยู่ครับผม ชิโนล่า เมื่อกี้ son นะครับ แทงขึ้นมาให้ชิโนล่า หมุนตัวแบบซีดาน turn แล้วก็ยิงซ้ำเข้าไป เรานำ 2-0 นะครับ เขาได้บุกบ้าง ซีดานเขาได้บอล เขายังได้ทุ่มอยู่ครับ แกเรตเบล ซามบอต้า จ่ายคืนมาที่ยูเซบิโอ ออกไปทางปีกขวา ซามบอต้าครับ โยนเข้ามา โกเราชกได้ครับผม แต่เขาได้บอลครับ ซีดาน โอ้โห ยิงหลุดกรอบออกไป เขาได้บุกมาทางปีกซ้ายครับ บาโคล่า จ่ายเข้ากลางไปครับ ยูเซเปิด เป็นเขาหม่งหลุดกรอบออกไปครับ แกเรตเบลหม่งไม่เข้าลูกนี้ เราได้บอลนะครับ ค่อยๆลำเลียงบอลกันขึ้นมา son ครับ son เปิด โอ้โห เปิดสวยครับ ให้โทนี่โครส จ่ายขึ้นหน้าไป เป็นกุลิตเก็บบอลครับ แต่เราเสียฟาวล์ จะหมดครึ่งแรกแล้วครับผม เรายังนำ 2-0 เป็นเกเรตเบลได้บอลครับ ยิง โอ้โห เราโดนเขายิงนะครับ ลูกนี้ เขาไล่มาเป็น 2-1 มาต่อกันที่ครึ่งหลังครับ OVR ทีมที่สูสีกันมากนะครับ ของเขากับเรา เขาได้บอลที่ซามบอต้า เลี้ยงขึ้นมา โอ้โห ทางปีกขวา ซามบอต้าโหดเหมือนกันครับลูกนี้ ซามบอต้าเปิดมา เป็นเขาตีเสมอได้ครับ จากแกเรตเบลครับ เบลเหมา2ลูกเลย เป็นเราตั้งเกมขึ้นมานะครับ โทนี่โครสจ่ายเข้ามาให้กุลิต จิโนล่าม้วนสวยครับลูกนี้ จิโนล่ายิงเรียบร้อยครับ จิโนล่า โอ้โห แฮตทริกแล้วครับ ใครไม่ได้แลกจิโนล่านี่บอกว่าน่าเสียดายได้เลยนะครับเนี่ย ส่วนเบลก็เกมนี้ยังเงียบๆครับ แต่ว่าได้1แอสซิสต์ไปนะครับ อ๋อผมหมายถึง son นะครับ ได้1แอสซิสต์ไปนะครับ ขออภัย เป็นเขาได้บุกมาบ้าง บาโคล่าครับ ฟิมปงแย่งได้สวย เราตัดบอลได้นะครับลูกนี้ เราได้สวนขึ้นมาครับที่การินชา ชิโนล่าครับ ชิโนล่ายิง โอ้โห ลูกที่ 4 แล้วครับผม บ้าไปแล้วครับ ชิโนล่า son อยู่ไหนครับเนี่ย ยังได้บอลไม่ค่อยเยอะนะครับ ในโหมด Manager เหมือนยังไม่ได้ปรับ AI เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเท่าที่เล่นไป Manager ประมาณ 10 กว่าแมตช์นะ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็คือจะหลุดมายิงเลยอะไรเงี้ยครับ จะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมนะครับ แต่ถ้าได้ยิงก็ยิงคมอยู่นะ แล้วก็มีลูกจ่ายให้เห็นบ้างนะครับ son ครับได้บอลนะ เลี้ยงยึกยักยึกยักยึกยัก ไปทางปีกครับผม ท้ายเกมแล้วครับ son ก็หัวส้มแล้วครับผมจ่ายตัดเข้ามาสวยครับ โอ้โห ชิโนล่าเกือบได้ลูกที่ 5 ครับลูกนี้ ถ้าใครยังไม่แลก son นะครับผมสรุปให้เลยนะ 1,250 นี่คุ้มนะครับผม ไม่ต้องลังเลเลยครับ ถ้าใครเล่นแผนที่มีปีกด้วยนะ มาดูคะแนนหลังเกมครับ แมตช์นี้เราชนะ 4-2 ชิโนล่าเหมา 4 ลูกเลยครับ ส่วน son นะครับได้1แอสซิสต์ได้ไป 7.5 นะครับผม เรามาลอง son นะครับในโหมดการฝึกซ้อมดูนะครับ ว่าดูการเลี้ยงแล้วเป็นอย่างไรนะครับ มาดูไปทีละตัวนะครับ ผมก็จะมียูเซบิโอนะครับ แล้วก็มีโรนัลโด R9 นะครับ แล้วก็มี son นะเดี๋ยวลองดู son ซิ นะครับนี่ อ๋อประมาณนี้ครับผมความคล่องแคล่วว่องไวเนาะ นะครับ เดี๋ยวลอง นี่ครับดูการเลี้ยงบอลนะ โอเค ค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับเนี่ยการพลิกตัวการอะไรเนาะ โอเคการตอก บอลก็ดูพุ่งอยู่นะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ son นะ อันนี้ยูเซนะครับ ลองดู R9 สิครับลองดูความแตกต่างกันนะเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ผมว่าความคล่องแคล่วว่องไวเนาะก็ใกล้เคียงกับ R9 นะผมว่าดู อาจจะที่ส่วนสูงที่สูงใกล้เคียงกันนะครับผม นี่ครับ son เนาะ นี่ครับดูการตอกเนาะ ใช้ได้เลยครับ เลนเชนนะ ครับ ประมาณนี้เลยครับทุกคน ผมว่าแม้ว่าจะดูตัวสูงแต่ว่าก็ไม่ได้ช้านะครับ ลองมาดูชิโนล่าบ้างนะครับ นี่ครับดูความใกล้เคียงกันนะผมว่าใกล้เคียงกับ son นะครับเวลาเลี้ยงบอลเวลาอะไรนะ นะครับ แต่ชิโนล่าจะมี skill วิบวับนะอันนี้ข้อดีนะครับ มี Elastico ครับ มาดู R9 ครับ R9 ตอกนะอย่างนี้ครับเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ son หน่อยson ดู son ตอกครับเห็นไหมก็พุ่งเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม son จะไม่ได้มี Elastico ครับจะเป็น skill หมุนตัวนะอย่างนี้ครับ ส่วนเรื่องการยิงนี่ยิงคมอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ดู lane change ปั่นอย่างเงี้ยครับคม เปรียบเทียบกับชิโนล่าครับ อ๋อ ผมว่าใกล้เคียงกันนะดูการใช้อนาล็อกนะครับ นี่คือชิโนล่าประมาณนี้นะ ครับ ไปดู son ซิ นะครับผมว่า โอเคไม่ได้แตกต่างนะถ้าเทียบกับชิโนล่าแล้วนะครับ ครับ ยิงคมๆนะใช้ได้ครับ มาดูไฮไลท์ลูกนี้ครับ son หลุดเดี่ยวครับแล้วก็ยิง เสาแรกครับโอ้โหอย่างคมเลยครับ แมตช์นี้ครับชนะ 4-2 นะครับ son ยิง1ลูกนะครับ คะแนนท้ายเกมเป็นชิโนล่าครับได้ MVP son ได้ 7.8 นะครับใน Manager นี้ มาดูผล Manager แมตช์นี้ครับ เสมอ 1-1 นะครับ son นะครับช่วยยิงตีเสมอให้กับเรานะ ดูคะแนนครับ son ได้ 7.5 นะครับ MVP ยังเป็นชิโนล่าเหมือนเดิมครับ 7.8 มาดูครับยิงยังไงครับเนี่ยลูกนี้อ๋อที่รถตัดเข้ามาแล้วก็ son ยิงครับผม หาพื้นที่ได้ดีครับลูกนี้ ดูครับวิ่งแซงตัวประกบขึ้นมา อ๋อชิวๆเลยครับ มาดูคะแนนอีกเกมหนึ่งนะครับเกมนี้เสมอ 2-2 นะโทนี่โครสยิง2ประตูนะครับส่วน son นะได้1แอสซิสต์ครับผมได้คะแนน 7.5 นะ มาดูการส่งนะครับส่ง7นะสำเร็จ7เลยนะครับผม นะครับลูกนี้ son เป็นใช้ลูกดื้อนะครับใช้ความแข็งชนแล้วก็แย่งบอลมาได้ มาดูอีกมุมนึงนะครับ นะครับชนนะชนได้นะครับ ปกติปีกนี่จะชนกองหลังแล้วตัวปีกเองจะกระเด็นนะแต่ลูกนี้ son ชนได้ครับ